วัดสระมณี จัดว่าเป็นวัดที่ติดอันดับความสวยงามของจังหวัดอุดรธานี วัดสระมณีตั้งอยู่ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สามสิบหก กิโล ลักษณะของโบสถ์พระวิหาร มีการตกแต่งด้วยกระจกรอบทิศของตัวพระอุโบสถ และยังมีการรวบรวมศิลปวัฒนธรรม รูปปั้นเทวรูปต่างๆ วางไว้ตามจุด แต่ละจุดของโบสถ์พระวิหาร และรอบโบสถ์พระวิหารยังมีรูปปั้นของพญานาควางทั้งหมดสี่ทิศ โดดเด่นและสวยงามเป็นอันมาก สร้างความเลื่อมใสและศรัทธาให้ผู้ที่ได้มากราบไหว้สักการะที่วัดแห่งนี้สำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่วางแผนจะมาท่องเที่ยวที่วัดสระมณีแห่งนี้ วัดสระมณียังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี ไม่ว่าจะเป็นทะเลบัวแดง และทางผ่านไปวังคำชะโนดสำหรับการเข้ามาชมและกราบไหว้สักการะโบสถ์พระวิหารที่วัดสระมณีแห่งนี้ เวลาที่เหมาะสมจะเป็นเวลา แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น และการแต่งกายควรเป็นชุดที่สุภาพเรียบร้อย
แรกเดิมนะครับ วัดสระมณีแห่งนี้จะมีสระอยู่สระหนึ่งนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่านะครับ มีแก้วลูกหนึ่งที่ชื่อว่ามณีโชตินะครับ วันดีคืนดีจะลอยขึ้นมาจากสระส่องแสงประกายงดงามนะครับ ชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดสระมณีโชตินะครับ ต่อมาได้ตั้งชื่อวัดว่าวัดสระมณีครับ
สำหรับท่านไหนที่กดเข้ามาชมคลิปนี้ ผมขอฝากกดติดตามและถูกใจเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ